นักธุรกิจที่ยอดเยี่ยมมากๆค่ะ นอกจากจะเป็นนักธุรกิจ Successmore แล้วนะคะ ท่านเป็นเจ้าของธุรกิจด้วยค่ะ และประสบความสำเร็จในธุรกิจ Successmore ในตำแหน่ง Platinum ว่าที่ Ruby ในเดือนนี้อย่างแน่นอนนะคะ กด8รัวๆค่ะ ต้อนรับคุณธนายงมณีสมค่ะ
ยอดเยี่ยมเลยดีเจสวนีสวัสดีครับ ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม ความสำเร็จเท่ากับการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาตนเองผมธนยงมณีสมสวัสดีครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณผู้ที่แนะนำผมเข้าสู่ธุรกิจ Successmore คือคุณวรยาวุฒิอมรธดานะครับ แล้วก็อยู่ภายใต้โค้ชร้อยล้านอาจารย์นทีอาจารย์วรานิชเอกอัครจิรธรนะครับ กด8รัวๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ท่านด้วยครับ ครับเพื่อนนักธุรกิจทุกท่านครับ บริษัทของเราเป็นบริษัททรงยาวที่ท่านได้ฟังมาตั้งแต่ต้นความรู้ความสามารถของนายแพทย์สุวีเจ้าของบริษัท เป็นบริษัทมหาชนเจ้าแรกในประเทศไทยของเราถือว่ามั่นคงมากๆครับ แล้วในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่นำพาบริษัทให้เติบโตมาจนถึงทุกวันนี้ ก็เป็นสินค้าที่มีคุณภาพนะครับ ทุกท่านที่ได้ใช้แล้วก็ประทับใจ แต่ในขณะที่ท่านได้ใช้สินค้าที่ดีมีคุณภาพ จะดีไหมครับถ้าได้ใช้สินค้าดีแล้วมีเงินเข้ามาด้วย จากการที่เราซื้อสินค้านี่แหละครับมีเงินปันผลเข้ามาด้วยถือว่านี่เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการนะครับ นายแพทย์เจ้าของบริษัทบอกว่าแผนการตลาดที่ดีนั้นต้องสามารถที่จะนำพาชีวิตเราให้ไปเปลี่ยนแปลงได้ครอบครัวเราเปลี่ยนแปลงไปในสู่ทิศทางที่ดีขึ้น นี่คือต้องเป็นแผนการตลาดแบบนี้นะครับต้องมีรายได้มากพอ ต้องสามารถที่จะทำเงินได้เยอะๆนะครับ แล้วก็ต้องเป็นแผนที่ ทำแล้วมีรายได้มากกว่ารายจ่ายนะ แล้วก็ต้องเป็นแผนที่เราสามารถที่พักได้มีเงินเข้ามา มีเวลาว่างด้วย หลังจากใช้เวลาทุ่มเทไป 1-5 ปีอย่างเงี้ย เราก็สามารถที่จะพักได้สำคัญที่สุดเราก็สุขภาพดีเพราะเราได้ใช้สินค้าของบริษัทที่มีคุณภาพ ทำให้เราได้3เรื่องครบเลยทีเดียวเงินเวลาและสุขภาพนะครับเราจะมีอิสรภาพในเรื่องนี้ คุณหมอบอกว่า แผนการตลาดของเรานั้นจ่ายอย่างยุติธรรมนะครับคุ้มกับที่ทุกคนทุ่มเทนะครับเข้ามาพัฒนาตนเองพัฒนา ทุ่มเทเวลาที่ทำอย่างนี้ถือว่าคุ้มมากๆเป็นแผนที่คุณหมอได้ออกแบบไว้อย่างลงตัวทีเดียว แผนรายได้ของเรามีชื่อว่า Cycle Matching นะครับ ซึ่งเรื่องราวของ แผนการตลาดวันนี้ผมก็ต้องขอบคุณที่ทาง MC ได้ ให้โอกาสผมได้มาเล่าเรื่องแผนการตลาดวันนี้นะครับวันนี้ก็เรามาคุยกันว่าทำไปแล้วแผนรายได้เนี่ย ระยะยาวเราจะมั่นคงไหมครับ ทำแล้วเราจะเกษียณได้ไหมครับธุรกิจนี้เนี่ยมันอยู่ในแผนนี้นะครับแล้วจะมาเริ่มทำกันอย่างไรนะครับหลายที่นะครับมีการชักชวนกันให้ลงทุนกันทีละเยอะๆเราเปิดกิจการของเราก็ต้องลงทุนเยอะๆแต่ Successmore ไม่ครับ Successmore เริ่มต้นธุรกิจง่ายๆครับทำแค่3ข้อ300 บาทก็เป็นหุ้นส่วนกับบริษัท แล้วเราก็มีรหัส2ประเภทเดี่ยวกับคู่นะครับ แล้วก็เราก็มีประกันชีวิต 100,000 บาทนะครับกรณีอุบัติเหตุ เรียกว่า PA นะครับนี้เราก็เพื่อความอุ่นใจคุณหมอก็ เตรียมไว้ให้เพื่อความคุ้มค่า รับวารสารคู่มือแคตตาล็อกนะครับ วารสารก็มี2เดือนต่อ1ฉบับนะครับแล้วก็สำคัญมีสิทธิ์ในการซื้อสินค้าในราคาทุนจากบริษัทหรือราคาพิเศษว่าเนอะครับแม้แต่เพียง1ชิ้นเราก็ซื้อได้ครับ แล้วเราก็จะได้รับแอปพลิเคชันนะครับที่บริษัทเป็นเว็บไซต์ที่เสถียรมากและปัจจุบันบริษัทก็ทุ่มทุนถึง150 ล้านในการพัฒนาเว็บของเราให้สามารถทำธุรกิจที่ เอาชนะคู่แข่งในตลาดออนไลน์นะครับตอนนี้เราก็ถือว่าทุกคนตื่นเต้นกับเรื่องนี้นะครับตอนนี้บริษัทก็ขยายสาขาอย่างต่อเนื่องนะครับ33 สาขา300 บาทก็ลงทุนสาขาไม่ถึง10 บาทครับถือว่าคุ้มมากๆและเว็บไซต์เสถียรทำทั่วประเทศเข้าถึงสาขาได้ทุกสาขานะครับนักธุรกิจเข้ามานะโดยเฉพาะคนใหม่ที่เข้ามาวันนี้ผมว่ามันน่าตื่นเต้นมากนะครับมันน่าสนใจมาก ทำธุรกิจไปทั้ง AEC ก็ได้เว็บไซต์ของเราทั่วโลกก็ได้ในอนาคตนี่คือโอกาสของทุกๆคน ที่เริ่มต้นเหมือนกันนะครับ ต่อไป บางคนอาจจะพอใจในที่ ใช้สินค้าถูกใจก็อยู่ในนั้น อยู่ในเรื่องของการใช้สินค้าชีวิตประจำวันแต่ถ้าท่านต้องการรายได้อยากมีรายได้เข้ามาอีกทางหนึ่งอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองก็เลือกประเภทธุรกิจกับ Successmore ครับทำข้อที่2ซึ่งบริษัทมีให้เลือกแค่2ประเภทครับ ประเภทแรกเรียกว่า Supervisor ก็เหมือนกับเราลงทุนร้านเล็กๆครับ กินใช้ครบ710 PV ประมาณ 3,000 บาท นี่คือร้านเล็กต่อไปประเภทที่ดีที่สุด Executive หรือเป็นร้านใหญ่ เป็นธุรกิจที่ดีที่สุดของบริษัทกินใช้ขายด้วยนะครับ ครบ 3,000 PV หรือใช้เงินเป็นเงินประมาณ 12,500 ถึง 13,000 บาทเราก็ได้เป็นนักธุรกิจ ของบริษัทไปแล้ว ทีนี้ทำแล้วตลอดชีวิตไม่ต้องทำใหม่แล้วครับไม่ต้องลงทุนใหม่แล้ว คุณหมอก็ยังให้โอกาสบริษัทบอกว่าคุณสะสมได้ใช้เวลา60วัน ถ้าครบ60วันแล้วทำอย่างไรครับ ก็เราสามารถเปิด1บินให้ครบซุปหรือ Executive เราก็สามารถที่ว่า เข้าถึงธุรกิจได้ ภายใน24ชั่วโมงนะครับเราเปิด1บินนี่คือมีโอกาสแก้ตัวหลังจากเลย60วันไปแล้วนะครับก็ ให้ทุกคนปรึกษารุ่นพี่นะครับเรื่องการเข้าสู่ธุรกิจการเข้าสู่ประเภทธุรกิจนี้ถือว่าไม่ยากครับ สำหรับคนใหม่ที่เข้ามาใน Zoom ในวันนี้ครับทำข้อที่3ครับหลังจากนั้น ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนนี่ต้องซื้อกินซื้อใช้ต้องมีของเข้าบ้านอยู่แล้วนะครับเป็นของจำเป็นในครัวเรือนทั้งนั้น กิจวัตรทุกวันของเราเนี่ยเป็นธุรกิจของเราไปซื้อตามห้าง1,000 กว่าบาทจะดีไหม เราเปลี่ยนมาซื้อที่ห้าง Successmore ของเราให้ครบ250 PV ต่อเดือนเป็นเงินประมาณก็1,000 บาทเศษๆเพื่ออะไรครับเพื่อสงวนไว้รักษาไว้ถึงสิทธิ์ในการรับค่าการตลาดที่วิทยากรบอกตอนต้นว่าค่าการตลาดที่บริษัทแบ่งปันให้เราถึง 60% ซึ่งถือว่าเยอะมากๆค่าการตลาดนี้มากระจายให้เราถึง6ช่องทางนะครับ รายได้6ข้อ แถม1สิทธิประโยชน์ นี่คือความ ละเอียดของแผนการตลาดของนายแพทย์สิทธวีนะครับ มาดูรายได้ช่องทางข้อที่1ครับ คือรายได้จากการขายปลีกนะครับซึ่งมีกำไร 30-50% เลยทีเดียวซึ่งสินค้าเรามีมากมายก่ายกองถึงใกล้ๆ80 รายการแต่วันนี้ขอยกตัวอย่างมาสักหนึ่งรายการนะครับคือมอคอลลาเจนนะครับ ก็มีราคาข้างกล่อง 1,500 บาท ราคาสมาชิก 1,200 กว่าบาทราคาทุน จากบริษัทก็ 900 กว่าบาทส่วนต่างก็คือ410 บาท ต่อหนึ่งกล่องครับขายเก่งๆนะครับขยันขาย อาทิตย์หนึ่งขาย10 กล่องก็ เป็นเงิน 4,100 แล้วครับซื้อมาขายไปกำไรหมุนเวียนเป็นเงินสดหมุนเวียนครับ สบายๆใส่กระเป๋าทุกคนทำได้ครับข้อนี้ไม่ยากขอให้มุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็ถือว่าเป็นธุรกิจของเรามีสินค้าก็ออกไปกระจายได้สำหรับคนที่ ถนัดในการขายนะครับต่อไปรายได้ข้อที่2ครับ ใช้ดีเราก็บอกเพื่อนต่อเรามีอะไรดีๆก็เป็นธรรมชาติของคนเราอยู่แล้วนะครับมีอะไรก็อยากบอกเพื่อน ไปเล่าให้เพื่อนฟังอย่างเงี้ย ก็เป็นการแนะนำครับ บริษัทก็มีโบนัสค่าแนะนำให้เรานะครับใน กรณีที่เราเป็นนักธุรกิจในระดับ supervisor ก็เราแนะนำคนเข้าสู่บริษัทในชั้นลูกเป็นตำแหน่งทางบริษัทชั้นลูกก็เราจะได้รับ 30% นะครับ ถ้าเราอยู่ในตำแหน่ง Executive เราแนะนำคนเข้าสู่ธุรกิจในชั้นลูกทางธุรกิจก็ เรารับ 30% ลูกของเราไปแนะนำอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นชั้นหลานทางธุรกิจเรารับเพิ่มอีก 10% ก็รวม 40% นะครับตรงนี้ก็เป็นรายได้ที่เยอะทีเดียว ก็ยกตัวอย่างว่า คุณแนะนำคุณ A คุณ A ตัดสินใจเข้าร่วมธุรกิจ คุณก็ได้รับ ค่าแนะนำ900 บาท 30% จาก 3,000 PV คุณ A ไปแนะนำคุณ B ซึ่งเป็นชั้นหลานทางธุรกิจ 3,000 PV รับ 10% ก็คือ300 บาทชุดนี้คุณรับไปเลย900บวก300 1,200 บาท ทำกี่คนก็ได้ครับกี่ชุดก็ได้ครับซึ่งเป็นเรื่องที่ เราไปเล่าเรื่องดีๆให้เขาฟังแล้วเรามีรายได้ตอบแทนมาจากบริษัทก็ถือเป็นเรื่องที่ ง่ายทุกคนก็ทำได้ครับไม่ยากครับ นั่นคือข้อที่2ข้อที่3รายได้จากการ ชวนเพื่อนมาแล้วก็ช่วยเพื่อนมีรายได้นี่คือเขาเรียกว่าโบนัสปั้นดาวนะครับชวนเพื่อนมาแล้วไม่โดดเดี่ยวแน่นอนนะครับเราช่วยกันพัฒนาคนเป็นรากฐานของการสร้างองค์กรของผู้บริโภค ก่อนที่จะไปปั้นคนอื่นนะครับทำตัวเราเองให้เป็น star ก่อนเป็นดาวก่อนคือเรามีเพื่อนเข้ามาธุรกิจ Successmore โครงสร้างแผนรายได้ก็มีขยายแค่2สายอัน2สายงานครับสายงานซ้ายกับสายงานขวา มีเพื่อน2คนก็วางซ้าย1คนขวา1คนนะครับ ซ้ายเป็น Executive ขวาเป็น Executive บริษัทก็แต่งตั้งเราเป็น Star Maker หลังจากนั้นเราก็ลงไปช่วยคนที่เราชวนมา ให้เขามีซ้ายมีขวาเหมือนเราง่ายๆครับ ยกตัวอย่างว่าชวน A มา เราก็ A มีเพื่อนไหมมีเพื่อน2คนวางยังไงขยาย2สายงานเหมือนเรา A 1ขวา A 2ซ้าย พัฒนาแนะนำธุรกิจให้เขาเข้าใจเรื่องสินค้าเรื่องแผนการตลาดเขาตัดสินใจเข้าร่วม Executive A 1เป็น Executive A 2ขวาเป็น Executive A ก็เป็น Star บริษัทจะจ่ายค่าปั้นดาวให้เรา 1,800 บาทครับ ทำกี่ดวงก็ได้ครับดวงละ 1,800 บาท เรา ขยันหน่อยเดือนหนึ่ง10 ดวงคูณ 1,800 ก็ 18,000 นะครับทีนี้มีเงื่อนไขยังไงข้อสังเกตยังไงครับมีว่าถ้าซ้ายขวาคนที่เราลงไปช่วยเขาเป็น sup เขาเรียกว่า star sup เมื่อ A เป็น star sup บริษัทจะจ่ายให้เรา400 บาทครับ แต่ในขณะที่ A1 ที่เป็น sup หรือพัฒนาเป็น Executive ขึ้นมา บริษัทก็จะเพิ่มให้เราอีก800 บาท รวมเป็นเงิน 1,200 บาทเราก็จะขาดทุนไป200 บาทนะครับแต่ก็เป็นโอกาสที่เป็นขั้นเป็นตอนแต่ก็แนะนำให้โฟกัสชัดเจนไปที่ตำแหน่ง Executive ทุกตำแหน่งนะครับเราจะได้รับรายได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย ทำงานใช้เวลา เท่ากันนะครับ ต่อไปรายได้ข้อที่ 4 ซึ่งในส่วนของบริษัทที่วิทยากรแนะนำไปก็คือทุกคนมุ่งไปที่ passive นะครับ ต้องการที่จะ passive ตัวเอง เมื่อเราเห็นรายได้ข้อที่ 4 นี่มันหมายถึงว่าเราสามารถที่จะ passive ได้นะครับเป็นรายได้จาก cycle bonus ค่าพัฒนาองค์กรค่าพัฒนาทีมครับแผนการตลาดมีองค์กรซ้ายและองค์กรขวานะครับทีมซ้ายและทีมขวา คะแนนที่ถูกสะสมไว้เพื่อที่จะมาคำนวณเป็นรายได้ของเรา มีอยู่3กลุ่มนะกลุ่มของนักธุรกิจรุ่นพี่และก็กลุ่มที่เกิดขึ้นจากตัวเราและก็กลุ่มผู้บริโภคที่เกิดขึ้นจากคนที่เราเข้าชวนเข้ามาร่วมธุรกิจนะซึ่งถือว่า3กลุ่มนี้รวมพลังกันเป็นยอดบริโภคที่ เยอะมากๆเงื่อนไขมีอยู่ว่ากลุ่มซ้ายและกลุ่มขวา มี PV สะสมครบ 2,540 เรียกว่าข้างแข็ง ชนกับอีกฝั่งหนึ่ง 1,500 PV เรียกว่าข้างอ่อน นับ1รอบจ่ายนะครับ จ่ายอย่างไรครับ ถ้าเราเป็นนักธุรกิจ supervisor รอบละ600 บาท แต่ถ้าเราเป็นนักธุรกิจ Executive 1,200 2,210 จน 1,500 หนึ่งรอบจ่าย720เลยทีเดียวครับ600กับ700ท่านคิดว่าเงินกองไหนน่าจะสนใจมากกว่าครับแน่นอนครับ720นะครับมันเป็นเงินที่ต่างกัน120 บาทเลยทีเดียวเราทำงานลงทุนเวลาลงทุนแรงเท่ากันลงทุนความคิดเท่ากันก็ให้โฟกัสชัดเจนไปที่ตำแหน่ง Executive นะครับ ช่วยกันพัฒนาองค์กรนะครับ จนมีคะแนนคำนวณ10รอบอย่างนี้คูณ700ก็เป็นเงิน 7,200 ขยับขึ้นมาเป็น100รอบก็เป็นเงิน 72,000 ซึ่งเป็นเงินที่เยอะมากๆชีวิตเริ่มเปลี่ยนนะครับ โดยเฉพาะคนที่ ไล่ขึ้นมาเป็นตำแหน่งแพลตินัมอย่างเนี้ยเงินก็เข้ามาชีวิตเริ่มเปลี่ยนครับ บริษัทบอกว่า 1,600 รอบคูณ720ต่อเดือนนะครับจ่ายให้เต็มที่เป็นเงิน 1,152,000 ซึ่งนักธุรกิจรุ่นพี่ก็เข้าถึงรายได้ข้อนี้เป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างให้เห็นสายใต้ของเราอาจารย์วันนี้อาจารย์นาทีก็เข้าถึงตั้งแต่ปีที่2นะครับ 1,152,000 1,600 รอบซึ่งถือว่าทุกคนทำได้นะครับเริ่มต้น300 12,500 เท่ากันทุกคนแต่เข้าถึงรายได้นี้แน่นอนครับ นี่คือ ชีวิตเริ่มจะเปลี่ยนนะครับรายได้เข้ามา 1,152,000 นี่ครับ รถบ้านครอบครัวมีความสุขแน่นอนครับ คุณหมอได้วางรายได้อีกข้อหนึ่งเพิ่มเข้ามาเพื่อความมั่นคงทางธุรกิจนะครับเพื่อความยั่งยืนและมั่นคงคุณหมอบอกว่า ก็ได้ เป็นการชวนคนเข้ามาแล้วเราช่วยพัฒนาเขาให้เติบโตมีรายได้ข้อสี่เพิ่ม ให้มีมั่นคง ในทางธุรกิจเพิ่มขึ้นซึ่งเงื่อนไขก็จ่าย3ชั้นลึกลงไปนะครับรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนทางธุรกิจ รุ่นลูกบริษัทจะ เป็นค่า matching เรา 20% รุ่นหลานมีค่า matching เรา 20% รุ่นเหลนก็มีค่า matching ให้เรา 10% นะครับยกตัวอย่างสมมติคุณ A เป็นลูกของท่านนะครับ มีรายได้ข้อ4คุณพัฒนาคุณ A มีรายได้จาก cycle ข้อ4 100,000 บาทรับ 20% คือ 20,000 ลงไปช่วยรุ่นหลานของเรา สมมติคุณ B คุณก็จะได้ค่า ช่วยเขามีรายได้ 100,000 บาท 20% ก็คือ 20,000 บาทต่อไปชั้นที่3คือหลานทางธุรกิจของเรามีรายได้ข้อ4 100,000 บาทก็รับไป 10% คือ 10,000 รวมไปช่วยเขามีรายได้คนละแสนแสน3คน 300,000 เรารับ 50,000 นะครับ แล้วข้อนี้เงื่อนไขก็ไม่มีจำกัดนะครับจ่ายแบบ infinity ครับ ไปช่วยเขามีล้านหนึ่งเรา 20% ก็ 200,000 นี่คุณหมอไม่กำหนดยอดตรงนี้ถือว่าเป็นความมั่นคงและเป็นการแบ่งปันค่าการตลาดที่สูงมากๆซึ่ง นับว่าเป็นแผนที่คุณหมอได้แบ่งปัน รายได้ให้อย่างสุดยอดเลยทีเดียวครับ และทุกคนก็สามารถเข้าถึงได้เหมือนกันทุกคนนะโอกาสเท่าเทียมกันทุกคนอยู่ที่ว่าตั้งใจพัฒนาเรียนรู้แล้วก็มุ่งมั่นทำนะครับ ต่อไปเมื่อเราอยู่ไปถึงรายได้ข้อ6คือพัฒนาตัวเองจนมีตำแหน่งเป็น ในบริษัทตั้งแต่ตำแหน่ง Diamond นะครับ เป็นเงิน one time bonus เป็นเงินรางวัลพิเศษนะครับตั้งแต่ Diamond ก็รับเช็ค1ใบต่อ1ตำแหน่งเริ่มจาก 200,000 Blue Black ก็ 300,000 600,000 ไล่ไป Crown ไปจนถึงตำแหน่งสุดท้าย Royal Diamond นะครับ รวม มาถึง Crown Diamond เหมือนอาจารย์วานิชของเราก็รับไปแล้วครับ 1,200,000 ซึ่งเป็นเงินที่ไม่น้อยทีเดียวนะครับซื้อบ้านได้1หลังเลยทีเดียว รวมตรงนี้7ตำแหน่งนะครับเป็นเงิน 19,700,000 บาทโอ้โห ถือว่าทุกคนไปถึงได้นะครับบริษัทก็วางแผนรองรับพร้อมจ่ายไม่มีคำว่า overpay ไม่มีว่าคำว่าไม่มีเงินจ่ายนะครับแผนนี้ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่คุณหมอบอกนะครับ มั่นคงระยะยาวจริงๆครับ นี่คือแผนการตลาดแผนรายได้6ข้อ นอกจากเราจะมีเงินมากพอแล้วนะครับ เราก็สามารถเติมเต็มความสุขในสิทธิประโยชน์ข้อสุดท้ายก็คือ การท่องเที่ยวนะครับคุณหมอก็ได้ให้สิทธิ์ในการท่องเที่ยวไปทั้งเอเชียและยุโรปปีหนึ่งก็ประมาณ 2-3 ทริปนะครับในช่วงนี้เราก็ติดปัญหาในเรื่องโรคติดต่อโควิดนะครับเราก็อาจจะเป็นอุปสรรคในการไปท่องเที่ยวต่างประเทศนิดหนึ่งแต่ที่ผ่านมารุ่นพี่ก็ได้ไปกันหลายประเทศไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสอังกฤษ เกาหลีญี่ปุ่นนะครับ อะไรอ่ะ ประเทศที่ คนก็อยากไป อะไร ดูไบอะไรแบบนี้ซึ่งเป็นประเทศที่ใกล้ๆเราแล้วก็เป็นประเทศที่พัฒนานะครับรุ่นพี่เขาก็ได้ไปเที่ยวกันอย่างมีความสุขได้พาคนที่เรารักพาครอบครัวพาคุณพ่อคุณแม่ซึ่งคุณหมอ ให้โอกาสตรงนี้มากๆเลยซึ่งเป็นความน่ารักของคุณหมอนะครับนี่คือสิ่งที่เติมเต็มให้กับชีวิตนะครับ แต่เมื่อไปต่างประเทศไม่ได้คุณหมอก็ได้ ออก ทริปท่องเที่ยวในประเทศไทยมาที่หัวหินนะครับซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ดีที่สุดนะครับในจังหวัดเพชรบุรี ก็เป็นโรงแรมที่หรูหราที่สุดนะครับซึ่ง เงื่อนไขก็สามารถที่จะเข้าถึงได้ไม่ยากนะครับ เริ่มจาก เราเป็น Executive พัฒนาเป็น Bronze เป็น Silver Gold ก็สามารถ เอื้อมแล้วก็จับทริปท่องเที่ยวนี้เข้ามาครอบครองได้สำหรับธุรกิจคนใหม่ที่เข้ามาก็ปรึกษาคนที่ชวนท่านมานะครับจับมือกันแล้วก็เดินไปด้วยกันสามารถที่จะไปถึงได้แน่นอนครับ ไม่ทราบว่ามีวิดีโอไหมครับ วิดีโอท่องเที่ยว โอเคนะครับ ก็ช่วงต่อไปพวกผมก็อยากจะเชิญนักธุรกิจรุ่นพี่นะ ครับที่เขา
You turned toward me
ประสบความสำเร็จมาในระดับหนึ่งแล้วนะ
and looked so weak.
ครับ
I've never seen you with such tired eyes.
ก็วันนี้ ก็ สละเวลามาสองท่าน
And everything.
อะไรนะครับวิดีโอมีนะครับ อ๋อวิดีโอเหรอครับ อ๋อรอวิดีโอนิดหนึ่งนะครับ ดูวิดีโอนิดหนึ่งครับ วิดีโอ
You turned toward me and looked so weak. I've never seen you with such tired eyes. And everything we said we'd be, we just traded for a suit coat and a tie. Maybe it's time we got
โอ้น่ากินจังเลย
And underneath the rows of trees, I will see you where the ocean meets the sky. Under your toes, a fire grows. You are ready for a different kind of life.
ก็ เตรียมชุดว่ายน้ำสวยๆนะครับ มี
Shining forward, the wind is calling.
ไป
You must return to the wild.
น้ำสวยๆไป
Shining forward, the wind is calling. You must return to the wild, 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 wild.
โอเคครับ ปรบมือให้กดก้าวรัวๆนะครับ ให้กับวิดีโอ ให้กับทริปท่องเที่ยวที่คุณหมอกำหนด ต่อไปก็จะเชิญผู้ที่ประสบความสำเร็จมาแบ่งปันมาเล่าให้ฟัง